ต่ายน้อยสุดโหดตอนที่สี่
นี่เขียวทำไมเราไม่หาอะไรอย่างอื่นทำนอกจากมาดูไอ้แดงอ่านหนังสือเหรอ
เย้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำอะไรเนี่ย
เออ เรามาเล่นสนุกกันดีกว่าฮะ
หืม ทำไมผมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เย้ยไม่เป็นอะไรหรอกนะ
เออแล้วกูล่ะแล้วกูล่ะ
อย่างมึงน่ะเดี๋ยวกูจะจัดให้หนักๆเลย นี่เล็ง
เล็งนะแล้วผมเขินมากเลยนะอายด้วย
เอาล่ะไม่พลาดแน่นอนเยอะ
โอ้ลอยแล้ว
เออทำไมมันไม่ลงสักทีวะหรือว่าต้องอย่างนี้เอื้อ
เฮ้อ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 วายแต่เพลงติดคอติดคอ
เป็นอะไรวะเนี่ย
เย้ยมึงโหดไปปะเนี่ยเพื่อน
ฮะธรรมดาน่ะ
เย้ยใจเย็นสิ นี่เฮ้ยกูรับไม่ทันเลยเพื่อนเฮ้ยเบาๆเลยเพื่อนรับไม่ทัน
เย้ยพวกมึงนี่
เย้ยรับไม่ได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยขันจมูกเว้ยเอ้ยฮาชิว
โหลูกปิงปอง
เออ เฮียเราไงกู
เอาลูกปิงปองกูคืนมานะ เอาลูกปิงปองกูคืนมาเนี่ย
เออหมดสภาพการเป็นประตูเลยกู
อันนี้จะให้ผมลงไปจริงๆเลยเหรอครับมาผมเขินนะเอ้ยเขินจุง
ยังไงก็เถอะมึงก็ไปเอาลูกปิงปองกูคืนมาให้ได้นะ
เย้ยนายคิดว่าจะได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไรติดเบ็ดวะเฮ้ย ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ